ที่ว่าอั่นเว้าเรื่องเสียงแม่กิดก็เว้าดังฟังชัดอยู่เด้อล่ะ เนาะมันบ่ค่อยเว้าค่อยเว้าเสียงดัง
บ่เฒ่าเสียงแห้ง
มื้อนี้คือบ่ได้ไปเลี้ยงงัว แม่
บ่ได้ไปโดนแล้วมิแต่ให้เขาเลี้ยงอัน
เมื่อวานหนูก็มาอยู่เดะหนูขี่มอไซค์ผ่านคือบ่เห็นแม่ไปไส
แม่ไปนอนอยู่อันโศกหินขาวไปเล่นโศกหินขาวเมื่อวาน เอาอันแม่งไปฝากแม่ยายน้อยขายให้
อืมขาย
เอาแมงอีหยังแมงกอกบ่
แมงกุจี
ที่บ้านแมงกอก
อ้าว
แมงกอกก็ได้50 บาทเต็มมันนี่แหละ
อื
ขายได้50 บาท
มผู้ใดไปใต้
ไข่ดีบ่
ลูกชายไข่ดีอยู่
โอ้คือได้น้อยเดะ
แต่ว่ามันบ่ได้หลาย มือนึงนั่นได้4 ขีดมือนึง
บ่ได้มื้อละโลสองโลบ่
บ่มันหายาก
คันได้โทรเอิ้นแหน่เด้อ อยากได้แหม
จะไปเอาใช้แล้วมันหมดหนามันแหละ
เอานำแม่แล้ว
หมดหนาแล้ว
เอาก็สิหมดเร็วแท้ทั้งผู้ทันได้ออกบ่
คันมันออกอาทิตย์เดียวนึงที่แม่งอันนี้ไม่ได้ออกหลายดิ
อืม
มันออกเป็นมันแต่ละสวนออกบ่พร้อมกันนี่มันก็ออกหลายมื้ออยู่
แม่นคันมันออก มันก็พร้อมใจกันออกแล้วมันก็พร้อมใจกันไข่แล้วก็ดับ
มันจะปีละเที่ยสองเที่ยฝนตกมันบ่ฝนตกร้อนๆแล้วฝนหยุดมันสิ
แม่น แต่ว่าอันนี้แม่ก็บ่ฮู้ดอกเพราะว่าแม่บ่เคย
พื้นมันสิร้อนแมงกอกมันสิออก
เห็น แต่แมงกอกแม่ก็ได้ยินแต่ชื่อ ถามเขาว่าใช้แมงกอกมันเป็นแนวใดตอนไปสมัยไปเฮ็ดอวนพุ่น
อืม
อันหมู่อันหน้าอันว่าลี่เอามาให้เบิ่งนี่เด้ป้าว่าซั่นเอ้า บัดมันเป็นแมงแต่กี้สมัยแม่เป็นเด็กน้อยเอิ้นแมงกันแดดแมงอันนี้ซั่นดอก
อื มอืม
มันถัดว่าหลายป่านนี้ มันมีน้ำโกนน้ำกกไม้มันกัดต้นไม้นั่นแม่เอิ้นแมงกันแดดนั่นดอก
พอไปไสก็มีแต่อยากนอนแดด อัน ใกล้เลขออกแล้วแม่ฝันอยู่บ่แม่คือได้ยินข่าวว่าแม่ฝัน
ก็ฝันแน่อยู่นั่นล่ะหาจักแม่นบ่แม่นเด้อบาดนี้
จ้า
แม่นบ่แม่นก็แล้วแต่สิ
ค่ะเป็นแนวทาง
ดวงไผมันนั่นล่ะ
จ้า ฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าไปขี่รถหกล้อ
จ้า
กับแม่ย่า
จ้า
พ่อใหญ่เหวเป็นผู้ขับ
อืมรถคันใดแม่
จักแล้วยังได้ฝันมันเป็นรถหกล้อ
บ่มีทะเบียนบ่
บ่ได้เห็นทะเบียนเห็นแต่ยานางเฮี้ยงพ่อใหญ่เหว
อืม ย่ายังบ่
บ่เพิ่นตายแล้ว
ตายแล้ว
คันตะเกาคันฝันเห็นเพิ่นแบบนี้เพิ่นมาบอกเลข
บ่
ตีได้ก็ตีเอา
มาบอกเลขบ่ว่าจั่งใด
ตีว่าจังไหน
งวดก้อนนั่นเพิ่นมาหาพ่อใหญ่เหวนั่น เลขมันก็ออก960บ้านเลขที่เฮือนเก่าคนนั้น26เจ้าของก็ตีบ่เป็นแล้วเนาะแม่นบ่เฮาก็บ่เก่งเนาะแม่นบ่ก็เลยว่าเอ้า
อืม
แม่ย่านี่เพิ่นต้องเป็น9กับ0อยู่แล้วดิว่าซั่นคิดว่าน่ะแม่ บ้านเลขที่เก่าเพิ่นก็26
อืม
วันนี้เพิ่นปัดตัดเอาตัวหกมาใส่น้ำเพิ่นความหมายมันบ่ล่ะคันผู้ตีเป็นได้เงินดินั่นแม่ว่า
อืม จ้า
แม่ตีบ่เป็นแม่ก็เลยว่าจักสิตีจังใดเนาะว่าซั่น
แล้วงวดนี้ตีว่าจั่งใดแม่
งวดนี้มันอันเพิ่นก็ขี่รถหกล้ออยู่ทางหน้าเฮียงกันกับพ่อใหญ่หวี
อืม
แม่ก็เลยว่า มันแม่นโลกเลขมันสิมาตัวเก่าติแต่ว่าตีลังกากลับเอาแม่เลยว่าแม่
อืม
ตอนนั้นก็ฝันว่า เพิ่นนั่งเฮียงกันซ้ายไล่แบบนี้แหละมันก็ออก960
อืม
บาทนี้ เพิ่นไปนั่งรถหกล้อดิบัดนี้
จ้า
ในฝันนั่นนั่งรถหกล้อกับพ่อใหญ่เวฟพ่อใหญ่เวฟเป็นผู้ขับ ก็เลยว่า รถหกล้อหกก็สิยังคือเก่าติก็เลยว่าจั่งซี้
หกล้อติ
บัดนี้แม่เลยว่าแม่ย่าเพิ่นก็เป็นผู้เฒ่าก็เป็นน้ำเก่าอยู่แล้ว หรือมันสิเป็น069หรือ096ที่แม่เลยว่านี่ แม่ตีแบบนี้เพราะว่ารถหกล้อเขาต้องตีใส่อยู่แล้วมันต้องหกก็ต้องมาอยู่แล้ว แม่คิดว่า
ต้องติดหกมันบ่ครับ
แม่น มันต้องเป็น069หรือ059อีหยังคันว่าตีผู้ใหญ่เวใส่น้ำนั่นต้องเป็น059
เพิ่นนั่งเฮียงกันกับพ่อใหญ่เหวก็สิบ่เป็นเพิ่นกับพ่อใหญ่เหวบ่
เนาะเลขลูกกับแม่ ต้องเป็น59แม่ว่า น้ำเพิ่นตายแล้วเราเอาศูนย์ใส่น้ำ
ครับ
059 069ติดเอารถใส่น้ำตีสองตัวลูก69กับ59
สามตัวนี่ 069
ศูนย์
แม่น
059 069
059 069นั่นแหละแม่คิดว่ามันสิเป็นแบบนั้น
บัดนี้เลขสองตัว5969
แม่น60มันออกแล้วบ่เอาอีกหรอกติเนาะ
ก็บ่แน่
<laughs> เว้าเข้าข้างเจ้าโคง
มันออกเห็นบ่ปีนั้น106งวด
มัน
106 ออก
รุ่นมากกัน
ยังมาออกคือเก่าเนาะมันบ่เอ
สองเที่ยสามเที่ยพุ่นเนาะ
106มันคือออกกันนะเอา
้ยเสียดายให้ออกฮอดสามตัว
ออกเลี้ยง ออกเลี้ยงงวดกันตลอดเลย
เลขหกตัวมันยังล็อกได้นะ
เสียดายคัก
อืม
บัดนี้งวดนี้จังออกอยู่อั่น
มันสัญจรเด้งวดนี้
สัญจรชัยนาทแม่เอ้ย
จักสิมาตัวใด
แม่จิตตีได้59กับ69
จอนมันก็จอนมาหาของเฮานี่ล่ะ
059 069 สองตัว59กับ69คือว่าเลขภูมิ
แม่น
ขออยู่ภูมิได้ตัวใดแม่
เลขผู้มัน แม่นจุดได้นั่น
อันนี้เลขฝัน
ขอนำอันแม่มรกตเนาะ
ค่ะ
เอิ้นอิหยังล่ะกวักมรกต
จ้า
กวักมรกตนั่นขอนำเพิ่นนั่นเพิ่นให้455งามงามเลขไม่ชัดเจนเลย
โอ้ย คือง่ายแต่ว่า
ชัดคือจังอีหลาเขียนนี่ล่ะงามให้
สิมีแต่ 45กับ55ตัวกันตัดเนาะ
บ่แน่เด้งวดนี้
แม่น
บ่แน่เด้เลขงวดนี้ออกสัญจรน่าเสร็จเบิ้ล
เลขเบิ่นมันมาอยู่ดิบ่เป็นตาขามดิ
เลขภูมิ อืม เลขภูมิ455เลขฝัน059 069
มื้อนี้หาจักตู
พี่น้องเพิ่นว่าเลขภูมิงามงามเลขห้า
หามาแห้งวันเสาร์มันต้องหาเขาแห้ง
แม่จิตเพิ่นฝัน
เขาล่างเขาบนเพิ่นเร็วหา
เลขฝันมันตีเป็น059 069แล้วก็เลขสองตัว5969เลขภูมิ455เพิ่นบอกว่างามคัก ก็เลยตัดได้45กับ55ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ โควิด
ก็บ่แน่เด้อาจสิเป็นเบิ้ลก็ได้เดะเพราะว่ามันสัญจร
แม่นเลขสัญจร
สัญจรนี่สิมาแบบแปลกๆเด้
ชอบออกเบิ่นดิสัญจร
อืม แม่นอยู่
เห็นบ่งวดนั้นมันก็ยังออก
ก็เป็นไปได้ทุกอย่างแหล้ว
55ปีกายออก55อยู่ดิ
อืม
เลขสัญจร
ไปได้
เออแม่นเนาะ
คันยายจำบ่ผิด
ทุกอย่างเป็นได้ทุกอย่าง
เคยออกมาอยู่ที่55ก็ได้
เคยปีกายมันออก55เทื่อนึง
สัญจร มันสิเป็น52ตัวได้บ่25บ่ <laughs>
25ติ
เออ52ตัว
ก็แล้วแต่ผู้มัก
ก็บ่แน่
เนาะ
จับใจเอา
ก็บ่แน่
เพิ่นจับแล้วเนาะ
เพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นก็ได้ แต่ว่าเราก็เอาตามเพิ่นให้มานี่แหล้ว
มาตามเห็นเนาะแม่เนาะ
เอาตามเราเห็นนี่แหล้ว
มาเที่ย FC เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นสิตีว่า52ตัวหรือสิเป็น52 ก็อยู่กับเพิ่น
หามันมาสองตัวตีสองหาก็แล้วแต่ใจเพิ่นอันนั้น
เนาะ
คันแม่นตีเลขสองอันนี้ก็สิเป็น455หรือ425จั่งซี้บ่แม่ แต่ว่าเราตีตามตัวเลขเท่าที่เห็นเนาะ
แม่น โว้ยแม่บ่ไปเอาสองเอาสามแล้วแม่เอา
เพราะว่าเพิ่นเห็นเป็น455แหม
455แม่ซื้อแม่ก็ซื้อ455เลยแหล้ว
แล้วก็ตัด
ตั
ได้45กับ55เนาะ
ดแม่ก็บ่เอา45ดิแม่ก็เอา55อย่างเดียวหรอก
เอาบัดห้ามันออก
เอาแตาตัวไปบ่
ห้ามันออก 554 นั่นนี่
แม่นแต่ส่วนใหญ่มันบ่ออกเป็นมันออกแบบของแม่นี่ดิ
โอ้เอาซั่น <laughs> เอาตามนี้เพิ่นว่ามันออกนำเพิ่น
ที่ออก 55 นี่แล้วแม่มักหลายดิ55 แม่เห็นแล้วแม่ตำใจเลยแม่บอกตรง
โอ้ โอ้เลขอยู่ทั้งหมดทั้งมวลอยู่นี่มัก55
อืม
ๆ
หาง
มัก
แม่น
เดียว
แฮงแม่น 55
จ้า
โอ้เดี๋ยวสิเน้นให้พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นมัก55ตัวใหญ่เลย
55งวดว่างหันก็ซื้อดินี่
อื
ได้เงินเหรียญหาอยู่กลางถนน
ม จ้า
พศ
อืม
55ก็เลยซื้อไว้ มันเลยบ่ออกมันอาจจะมาออกงวดนี้
อาจจะออกงวดนี้ก็เป็นได้
มันจะมาไปงวดสัญจรนี่บ่แม่
จ้า
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเด้อค่ะ
ตามใจเลยไปเบิ่งอู้เลขหาคืองามแท้
อืม
55
เดี๋ยวนี้บ่ได้เอาแตงไทยมาขายแล้วบ่แม่
เอามาขายอยู่มื้อเช้านี่ได้เงิน100
อืมผู้ใดเก็บให้
ลูกชายเก็บมาให้
อืม
ยังทันได้หมดแม่นบ่ครับ
แล้วแม่สิหว่านข้าวยามใดบัดนี้แตงไทยยังอยู่นาเลย
ให้นั่นใจให้ก็สิบ่ว่านใจดีก็จังสิว่า
อ้าวเขา
ว่าสิปลูกอันผักอีตู
แต่ว่าเป็นแต่บ้านละลาก็เป็นแต่บ้านได้อยู่ดอก
ขายไปเรื่อย บ่คันว่านล่ะเฮาก็ลงผักยาก
อืม
มันเป็นไร่นาที่ว่าเฮ็ดข้าวปีก็ได้เฮ็ดข้าวโดนั่นบ่งามดินั่น
อืมอืม
บ่
แม่นเฮ็ดข้าวโดบ่ได้
อ๋อ
โอ้ยเพิ่นขายยังเนาะบัดนี้พี่น้อง
ข้าวตก
ตัดขายบ่แม่นบ่แม่
เมื่อวานนี่อัน
กันไกลเนียบเนียบขาย
ไปซื้อของเขาเจ้า ของเจ้าของปรุงว่าท่าน
จ้า
เปื่อยล้นหมดแม่
ของเขาเจ้าบ่ดีบ่เหนียว
อืม
เป็นหยังก็เป็นบ่คือกัน
เพิ่นสิใส่ปุ๋ยโพดบ่
จักว่าบ่รู้ เอามาข้างขึ้นล้นหมดเหลืองหมดเลย
อืม
ของยายบ่เป็นดิ
นี่แม่นมันอัวโพดบ่
อืม
สิแม่นมันอัวเขาเจ้ามันงามเด้
อืมเป็นเล่งครับเนาะ
แต่ว่าคันเว้นจักงวดสองงวดแล้วก็มันก็เจ็บทันคือเก่า
อืม
อ้าวให้โชคให้หมานให้ FC โชคดีนำเด้อทั้งหมดทั้งมวลเพิ่นว่าเลขอยู่นี่เพิ่นบ่มักโตได้มักหาหานะคะ เลขจังบ่ได้กลับ ลงทุนหน่อยสำหรับคนทุนหน่อย ซื้อเลขเบิ้ลอย่างเดียว
ไปบนล่างน้ำเด้อครับเด้อ
แม่จิตมักเลข55บ่แน่เด้เลขสัญจรอาจจะออกเลขเบิ้ลเข้าทางแม่จิตเลยนะคะ
อันออกมาเบิ้ลนี่ได้ปีบอยู่เนาะ
<laughs> มันก็บ่คือเกิน40 50แม่จิตถึงยามใดบ่เกินนี้
ไม่กรีดก็ปี๊บละที
10 บาทก็ดีใจเนาะ
เออ 10 บาทก็ดีใจว่าถ้าถือเนาะแม่เนาะ
ซื้อหลายเดี๋ยวเงินขายแตงไทยสิเบิดแม่นบ่แม่
แม่น
อืม
ซื้อเพราะเป็นสีสันบันเทิง
ซื้อ 55 ตัวละ50งวดว่างหัน
อืม
ได้เงินเหรียญหาอยู่อันถนน
วันนี้ก็เลยสิตาม
อยู่ทางเข้าบ้านนี่ล่ะอยู่เลาะหั่นน่ะ
ว่าจะตาม
วันนี้เลยว่าเอ้าอยู่หม่องบักอันนั้นมันตายหลานมันตายได้เงินเหรียญหา ก็เลยว่าเอ้า บักหลาสิบอกเลขไม่ใหญ่ติว่าซั่นก็เลยซื้อ55ไว้มันผัดไปออกอีหยัง
เออ ออกงวดนี้แหละเนาะแม่เนาะ
เอาไหมเอาไหมแม่
60 งวดนี้ล่ะมันสิมา
ครับผมครับ